รำลึกภาพความหลังจากหนังสือเล่มโปรด โดยนิวัฒน์ เหมือนเพชร มดเอ๋ยมดแดง เล็กๆเรี่ยวแรงแข็งขยัน ใครกล้ำกลายทำร้ายถึงรังมัน ก็วิ่งพลูกลูกันมาทันที สู้ได้หรือไม่ได้ใจสาหัส ปากกัดก้นต่อยไม่ถอยหนี ถ้ารังเราใครกล้ามาลาวี ต้องต่อตีทรหดเหมือนมดเอ๋ย ใครจำได้บ้างว่า บทกลอนดอกสร้อยสุภาษิตเรื่องมดแดง ที่ยกมาข้างต้นนี้อยู่ในหนังสืออะไร เยาวชนรุ่นปัจจุบันคงไม่รู้จัก แม้แต่พ่อแม่ผู้ปกครองก็อาจลืมเลือนกันหมดแล้ว เฉลยว่า บทดอกสร้อยนี้นำมาจากหนังสือแบบเรียนภาษาไทยเล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ของกรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นหนังสือเล่มโปรดในตู้หนังสือของข้าพเจ้า เมื่อครั้งเริ่มหัดอ่านหนังสือจนถึงปัจจุบันนี้ หยิบขึ้นมาอ่านครั้งใดก็ให้หวนรำลึกถึงภาพความหลังในวัยเด็กทุกครั้ง หนังสือแบบเรียนภาษาไทยเล่มนี้ ท่านที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไป ต้องเคยมีติดกระเป๋าหรือย่ามหนังสือเรียนแน่นอน เพราะกระทรวงศึกษาธิการโดยหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสมัยนั้น ประกาศอนุญาตให้ใช้เป็นแบบเรียนในโรงเรียนเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ภายในเล่มประกอบด้วยบทร้อยกรองและร้อยแก้วสั้นๆจำนวน สามสิบแปด เรื่อง ผู้จัดทำตำราเล่มนี้ ล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาไทยทั้งสิ้น อาทิ นายเจือสตะเวทิน ท่านผู้หญิงสมโรจน์สวัสดิกุลณอยุธยาเป็นต้น ท่านได้รวบรวมเอาบทกลอนกล่อมเด็ก กลอนบทละคร ดอกสร้อย สักวา คัดจากนิทานอีสป และนำมาจากแบบเรียนภาษาไทยรุ่นเก่า จากปฐมกอกาบ้าง จากมูลบทบรรพกิจบ้าง ทำให้หนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาสาระหลากหลาย อ่านได้ความรู้และสนุกสนานเพลิดเพลิน อีกทั้งมีคติสอนใจไปพร้อมกัน เด็กๆรุ่นนั้น รวมทั้งตัวข้าพเจ้า ได้เรียนรู้ผลของการเป็นคนพูดจาโกหกหลอกลวง เมื่อเหตุการณ์เกิดเป็นจริงขึ้นมาในภายหลังก็ไม่มีใครเชื่อ จากนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ เรื่องโคนันทวิสารที่ชอบให้เจ้าของพูดจาไพเราะรื่นหูจึงจะทำงานให้ เรื่องกิ้งก่าได้ทอง ผู้หยิ่งยโสเมื่อมีทองผูกคอก็ชูหัวโอ้อวด เรื่องเกี่ยวกับสัตว์ตัวเล็กที่ทดแทนคุณช่วยเหลือสัตว์ใหญ่ผู้เป็นเจ้าป่าได้อย่างราชสีห์กับหนู รวมทั้งความเสียหายจากการไม่พิจารณาไตร่ตรองข่าวสารให้ถี่ถ้วนเสียก่อน จากเรื่องกระต่ายตื่นตูม จะเห็นได้ว่าสำนวนสุภาษิตที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ก็นำมาจากหนังสือเล่มนี้แทบทั้งสิ้น เรื่องอื่นก็มีกระต่ายกับเต่า แม่ปูกับลูกปู หมากับเงา ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจกับนิทานเหล่านี้ เนื่องจากมีคติสอนเด็ก โดยไม่ทำให้เขาเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย เหมือนวิธีการสอนในปัจจุบัน เมื่อโรงเรียนเลิกเรียน ก่อนสวดมนต์ไหว้พระ ครูประจำชั้นจะให้นักเรียนทั้งหมดท่องบทอาขยาน ซึ่งก็คือการเปล่งเสียงท่องบทร้อยกรองในหนังสือเรียนดังๆ โดยพร้อมเพรียงกัน ใครอ้อมแอมทำปากมุบมิบตามเขา จะถูกเพื่อนล้อว่าท่องไม่ได้ เป็นที่อับอายแก่คนอื่นๆ ทำให้เกิดความมานะพยายามที่จะหัดท่องจำจนขึ้นใจ เกิดการซึมซับเอานิสัยรักการอ่าน และรักภาษาไทยเข้าไว้ในสามัญสำนึกโดยไม่รู้ตัว ปัจจุบันนี้การท่องดังกล่าวไม่มีแล้ว ความรักและหวงแหนภาษาไทยจึงพลอยลดน้อยลงไปด้วยอย่างน่าเสียดาย ข้าพเจ้าเริ่มต้นชีวิตในโรงเรียนด้วยการเป็นเด็กวัด ทุกๆเช้าเมื่อฟ้าสางพอมองเห็นลายเส้นบนฝ่ามือก็ต้องรีบตื่นให้ทันหิ้วปิ่นโตตามหลวงพี่ออกไปบิณฑบาต พอกลับถึงวัดจัดสำรับกับข้าวถวายพระจนทั้งหมดฉันเสร็จ ลูกศิษย์พระจึงได้รับประทานข้าวกับข้าวนั้นต่อไป ข้าพเจ้าตัวเล็กสุดในหมู่เด็กวัดจึงกินไม่ทันเพื่อนเลยอิ่มที่หลัง ต้องเก็บถ้วยชามไปล้างคนเดียว เหมือนบทกลอนในหนังสือเล่มโปรดที่ข้าพเจ้าชอบท่องอยู่เสมอ พรรณนาว่า อิ่มเอ๋ยอิ่มก่อน รีบจะไปดูละครโขนหนัง ทิ้งสำรับคับค้อนไว้ลุงลัง เหมาคนอิ่มที่หลังไว้ล้างชาม พวกเพื่อนเด็กวัดด้วยกัน ยิ่งท่องกลอนบทนี้ล้อข้าพเจ้าอย่างสนุกสนาน โดยที่เขาละเลยไม่ท่องข้ามไปถึงบทต่อไปอีกว่า การเฝ้าเอาเปรียบกันอย่างนี้ไม่ดีหนอไปเสีย ยามที่ข้าพเจ้าหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่าน จึงมักนึกถึงเพื่อนเหล่านั้น พวกเขาคงไม่รู้หรอกว่า ดอกสร้อยสุภาษิตบท อิ่มก่อนดูโขนดูหนัง อิ่มที่หลังล้างถ้วยล้างชามนี้ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงนิพนธ์ขึ้นสมัยที่พระองค์ท่านทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงธรรมการ ซึ่งเปลี่ยนเป็นกระทรวงศึกษาธิการในภายหลัง เนื่องจากเรามักรู้กันแต่เพียงว่า สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเป็นผู้รอบรู้เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์ จนกระทั่งได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดา แห่งวิชาประวัติศาสตร์ไทย แต่จากหนังสือเล่มนี้ทำให้เราได้รู้ว่า พระองค์ทรงมีพระปรีชาทางด้านนิพนธ์บทกลอนอีกแขนงหนึ่ง หนังสือแบบเรียนภาษาไทยเล่มหนึ่ง คงไม่อาจก่อความประทับใจให้ข้าพเจ้า ถ้าหากหนังสือเล่มนี้ไม่ช่วยเสริมสร้างจินตนาการ ความคิดฝันให้กับข้าพเจ้าในวัยเด็กที่ชอบสมมุติสิ่งต่างๆ ให้เป็นเรื่องเป็นราว เหมือนนิทานเรื่องหนึ่งในหนังสือ ท่านกล่าวถึงเด็กชายหลายคน กำลังช่วยนึกชื่อของนกคนละชื่อ หมุนเวียนกันไปไม่ให้ชื่อนกซ้ำกัน ใครนึกชื่อไม่ได้ทันทีเป็นฝ่ายแพ้ แล้วมีเด็กอีกคนสมมุติขึ้นว่า ถ้าต้องกลายเป็นนก พวกเราจะเป็นนกอะไรดี คนแรกบอกนกอินทรีดีกว่า เพราะว่ามันเป็นนกใหญ่แข็งแรง บินเร็วบินสูง คนที่สองอยากเป็นนกยูง เพราะรูปร่างสวย ปีกขนก็งดงาม เมื่อยามรำแพนหางสามารถอวดคนอื่นๆได้ คนที่สามชอบเป็นนกขุนทอง ถึงถูกจับมาขังกรงไม่มีอิสระ แต่คนก็หัดให้พูดภาษา หิวข้าว พูดขอข้าวกินไม่อดอยาก จนถึงเด็กคนสุดท้าย จะเป็นนกแร้ง เพื่อนๆพากันหัวเราะขบขัน เขาอธิบายว่า เป็นนกแร้งดี อายุยืนกว่านกทั้งหมด เคยมีใครเห็นแร้งตายเองไหม นอกจากถูกฆ่า เด็กทั้งหมดต่างคนต่างอวดประเภทนกที่ตนเองอยากเป็น เพื่อนๆข้าพเจ้าในวัยเด็ก พออ่านเรื่องเป็นนกอะไรดีเอ่ยนี้ แล้วก็มานั่งนึกกันว่าอยากเป็นอะไรดีเมื่อเรียนจบ เพื่อนๆที่ร่างกายแข็งแรงสูงใหญ่ เขาอยากเป็นนักมวย เพื่อนที่นิสัยกล้าหาญเข้มแข็ง อยากเป็นทหารและตำรวจ คนที่คิดเลขเก่งอยู่ในตลาด อยากเป็นพ่อค้าเหมือนพ่อของเขา ต่างพากันหยิบยกเอาความวิเศษของอาชีพที่ตนเองอยากเป็นมาคุยข่มกัน ส่วนข้าพเจ้านึกไม่ออกว่าตอนนั้นอยากเป็นอะไร แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าเป็นครูสอนวิชาภาษาไทย อาจเป็นเพราะความประทับใจจากหนังสือแบบเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเล่มโปรดเล่มนี้ก็เป็นได้ ผลงานรางวัลที่สอง การประกวดหนังสือเล่มโปรด จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ขอบพระคุณครับ